โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่เฮยเช่นเคยเพื่อนเขาในช่องของเฮียอาริจวิจเลนี จริตนะ จะเล่นอีก3นะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยเพื่อนครับเราอยู่ที่หน้าเกมของไอแปะ Caishen_Wins นะครับวันจันทร์แบบนี้ไม่เล่นไอแปะก็กระไรอยู่จริงไหม นะ เฮ้ยแต่ว่า วันนี้มันเป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหมเพื่อนๆครับเป็นวันจันทร์วันหยุดชดเชยวันตรุษจีนใช่ไหม โอ้ยเฮียมันไม่ปกติแน่เลยวะ ยังคงเป็นวันหยุดอยู่แสดงว่าคนแม่งน่าจะเล่นเยอะเพื่อนครับเฮียมองว่าน่าจะยากว่ะ ปกติแล้วเนี่ยวันจันทร์เนี่ย เป็นวันที่เล่นง่ายเพราะว่าอะไร เพราะวันเสาร์อาทิตย์ ไอ้เหี้ยมันดูดเต็มข้อเลยนึกออกไหมเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันดูดเต็มข้อแล้ววันจันทร์เนี่ยมันต้องแบบมันต้องปล่อยกลับมาบ้าง ตามสถิตินะครับวันจันทร์เนี่ยเราเล่นได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆครับว่าจะรอดไหม ไม่ได้ตาม Lucky Time นะครับ Lucky Time รอบแรกแจ้งเข้ามาไม่ได้มีแปะ นะครับมีเกมตามนี้เลย ก็มี PG มี Joker แล้วก็มี Pragmatic เพื่อนๆครับซึ่งกลุ่ม Lucky Time ก็มีหน้าที่แจ้งเกม เพื่อเป็นแนวทางให้เราเลือกเล่นเกมได้ง่ายขึ้น นะครับแต่อย่างที่เฮียบอกแล้วก็เตือนเพื่อนๆเสมอเพื่อนๆครับเราดูไว้เป็นแค่แนวทางก็พอแล้ว อย่าไปหวังอะไรกับมันมาก มันไม่ได้การันตีว่าจะทำให้เราได้ชัวร์แตกชัวร์บวกชัวร์ไม่ใช่เพื่อนๆครับนะ แต่การมีกลุ่มเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้อะไรประมาณนั้นนะ โอเค ก็กดว่าดูที่คอมเมนต์และคลิปปักหมุดไปแล้วบ้างครับ พร้อม เอาเลยมะ ลุย ชิวๆไป เจ็บคอจังเลยว่ะเช้านี้รู้สึก เหมือนเช้าวันไหนตื่นขึ้นมาแล้วแม่งเจ็บคอเนี่ยแสดงว่าตอนกลางคืนกูต้องกลหนักมากเลยเนี่ย <laughs> กลยึดแม่บ้านพังแน่กูว่า ตื่นขึ้นมาเจ็บคอคอแห้งมั้งครับบางที แต่ว่ามันก็มีหลายหลายปัจจัยนะ บางทีไม่ใช่เพราะกลนะครับเป็นเพราะว่าเฮียใช้เสียงเยอะนะครับในวันนั้นอาจจะพากเยอะอะไรเยอะก็แล้วแต่นะ พอตอนนอนตื่นเช้าขึ้นมามันก็จะเจ็บคอนะ ไปหรือ ไอ้เหี้ยแม่งกูสาชวนคุยทำไม่สนใจแล้วกูสาชวนคุยทำไม่สนใจแล้วมึงยังตกน้ำเล่า แป๊บนึง ยาหมด ยาพ่นคอกูหมด ยาพ่นคอกูหมดยังมีอยู่ยังมีอยู่อันนี้ยังมีอยู่ ยัดนอกขมคอ ไม้แรกก็อัญเชิญสู่หลุมดำไปแล้วเพื่อนครับ เฮ้ยมันเผื่อแตกเป็นวายวายวายนี่มันประเทืองนี่วะตีตีตีติวตีติว ปางเล็ก ปันพลือ ไหลไหลสบายจุ๊บจิ๊บ ปันพลือไอ้บ้าว ไหลไหลสบายจุ๊บจิ๊บ ปันพลือไอ้บ้าว ไหลไหลสบายจุ๊บจิ๊บ เยี่ยม หวานเจี๊ยบ ETT เลิก ETT เลิกเลยแปะเลิกแล้ว ETT เลิก สวยงาม ขอบนสักทีได้ไหมอ่ะ ได้ไหมนี้ ไอซ์ พอแล้วพอแล้วเพื่อนครับ ดูทรงไม่ค่อยจะดีว่ะเหมือนมันจะตกดำยังไงก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่า10ทีคูณ20ก็ได้แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย พร้อม ปันพือบ้าว ปางลูกเค1ดอก800ยังไงเปลี่ยนเป็น เอาหน่อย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 เพื่อน ปางลูกเคอีก400ดีดีดีคูณตั้ง20คูณตั้ง20ไอ้เพื่อน มึงให้กูแต่ลูก J ลูก K ไม่ได้นะเว้ย ชิงชงชิงฉาบบัทงบาทัดซองดงซองแดงมึงต้องมาแล้วงานนี้อ่ะ ปันหรือเปล่า มันต้องมาแบบนี้เลยไอ้บ่าวเฮ้อ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าจะหนักมากนะครับเอ้าสองหมุน ลูกเคลูกเจอีก 2,400 ยังไงมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อน โอเค คืนทุนแล้ว สุดท้าย E T T E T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  E T T แปะ T T แปะนอนนอนแปะตีนอนแปะนอนตี ปางประทัดมาอีก 1,800 เพื่อนครับ ตามด้วยลูกเจขอ A ช่องหนึ่งดี ลูก A 1แตกเป็น Y Y Y เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงเห็นอะไรหรือเปล่างานนี้ดึงเม็ดในก่อนดึงเม็ดในดึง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 ไม่ลง <laughs> ยันนอใช้ step เดียวกับเกมแมวไม่ได้ว่ะ step ดึงเม็ดในไม่ได้ผลเพื่อนครับ แต่ก็โอเคไหมนี้ ได้มา120เท่า เบาๆว่ะเพื่อนเบาไปหน่อยว่ะเพื่อน เพื่อนเบาไปหน่อยว่ะเพื่อน อัลลามา ของฟรีว่า ลุยเลยแล้วกันของฟรีไม่กดเพื่อนครับ เขาเรียกว่าดอกตกค้าง เขาเรียกว่าดอกตกค้างเพื่อนครับเมื่อกี้ใน free spin มันยังให้ไม่พอไง มันเลยต้องออกมาแล้วก็ให้อีก นี่เมื่อกี้เราออกมาจาก free spin กดทีเดียวแล้วเข้าต่อเลยหรือเปล่าใช่ไหมใช่นะ ใช่ไหม จำไม่ได้ว่ากดไปกี่ทีวะน่าจะทีเดียวเนี่ย ปางลูกเจชิงชาบหนึ่งมะปางยังไงมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อนปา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 งยังไงมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อนปาปาปา โอ้ยได้แค่นี้ก็ดีแล้วของฟรีอ่ะ เกือบ 5,000 อยู่ ถือว่าโอเคบ้างครับอีก4หมุนไป ปางมาอีก 2,800 เพื่อนครับ สวย เป็นไง ของฟรีบอกกูดีๆก็ได้ วันจันทร์วันของแปะอยู่แล้วไอ้เพื่อน สองหมุนสุดท้ายจอบไม้เพื่อนจอบไม้เพื่อนเพื่อนจอบไม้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 เพื่อนอีก 1,900 มาดิวะ เนี่ยทำไมมึงไม่เข้าแบบเวลากูขึ้นเบ็ด400แล้วมึงเข้าง่ายแบบนี้มั่งไม่ได้หรอวะเพื่อน ก็ถือว่าโอเคบ้างครับของฟรีให้มา 8-9,000 เนี่ยก็เยอะแล้วนะ เราไม่ต้องไปเสี่ยงให้มันกดตกดำนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะรวมกับที่ซื้อ free spin ไม้ที่แล้ว ก็ได้รวมๆมาเกือบก็ 20,000 นะ ซื้อ free spin ได้ 12,000 ไงแล้วเมื่อกี้ของฟรีได้อีก 8,000 กว่า 9,000 ใช่ไหมก็ 20,000 นะ ก็ถือว่าโอเค แล้วยังไง แล้วยังไงเพื่อน ใจเฮียก็อยากจะขึ้นไปปั่น400นะครับอยากเห็นดอกแสนไง อยากเห็นดอกแสนเหมือนเกมแมวไง แต่ก็น่าจะยากว่ะ200ก่อน ลูก A แตกเป็น Y ดอกนี้มีซองแดงมีอะไรเพื่อนมีอะไรเพื่อนปางยังไงมีอะไรต่อเนื่องขอ10ช่อง1ลูก10 1ลูก10ปางลูก10แตกเป็น Y เตรียมตัวมึงเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวสิงโตสิงโตนำโชคสิงโตนำโชค ไอซ์ ปางไป4,200เพื่อนครับเฮียว่าน่าลงจังเลยดอกนี้เฮียว่าน่าลงจังเลยเพื่อน step หนึ่งไม่ได้นี่ไง 5ตัว แตกนอกบวกเข้า free spin เพื่อนๆครับ มันเป็นอะไรที่ perfect สุดๆ ขอทีนึงก็ได้เอาอึ๊บ <laughs> แล้วกูบอกแล้วอย่ากดที่กูบอกแล้วอย่ากด ไอ้ยา โอ้โหถ้าซื้อ free spin คือ 10,000 นะครับ นี่ไงของฟรีจำไว้เลยเพื่อนๆครับเวลาได้ของฟรี โอ้โห จริงๆมัน perfect แล้วนะ แตกนอกบวกเข้าฟรีแบบนี้ ทำเสียเลยกูกะว่าจะกดแค่ทีเดียวเองเพื่อนๆครับทีเดียวมันยังไม่ให้เราผ่านเลยนะ ละมาเอ้ยมา เฮ้ยแต่มันเข้า free spin bet 100ก็เข้า200ก็เข้ากูว่า400ก็เข้ามา ขึ้น400เลย นี่มาแล้ว1ดอก มี sense เชื่อเฮียบ้างครับเฮียมี sense sense เฮียมันแรง มา โอ้โหเสียดายว่ะ จำไว้เลยเพื่อนครับของฟรีอย่าไปโลภมาก จะกดแค่ทีเดียว2ทีก็อย่าไปกดเล่นไปก่อน ดีที่สุดนะครับ จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราเล่นมันให้มาสัก10,000 20,000คือเราก็จบเราก็เลิกได้เลยนะ อะ ง่วงเหรอ มึงง่วงเหรอแปะ ขอเทอร์โบก่อน30ไป ไม่เข้าเหรอวะเพื่อน ลูกเค 1,200 ยังไงมีอะไรต่อเนื่อง ลูกเคด้านบนต่อเนื่องไหมครับ ผางเปลี่ยนเป็นประทัดเอ้ยเปลี่ยนเป็นชิงชาบโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นประทัดจริงว่ะ กูพูดผิดไอเวน ทีแบบนี้ละหูดีได้ยินเฉย เข้าไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประทัดแตกเป็นวายดอกนี้มีลายไหมว่าด้านหน้าช่องหน้าลงไหมซองแดงอ่างเบาไป ไม่ลงเพื่อนครับ เฮียมองว่าเราต้องไปซื้อ free spin แล้วแหละแบบเนี้ย แตกเป็นวายอีกแล้วมี A ปับผาง ยังไง ผางปันพือเบ้าปันพือเบ้า เฮ้ยมันหน่วงเฉยเลยว่ะฝนตกด้วย ไม่น่าจะเกี่ยวกับเน็ตนะ น่าจะเกี่ยวที่เซิร์ฟเวอร์แหละ ลงมาดิ นอนว่ะเฮ้ย2,000นอนแบบ กรุบกริบกรุบกริบ นอนเหมือนไม่ได้นอนนอนยังไงให้เหมือนไม่ได้นอน <laughs> ยัดนอเบาชิบหาย bet 400เลยนะเว้ย นอนให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยดิวะ ปางอีตัวตัวเพิดเพิดอีตัวตัวเพิดเพิดอีตัวตัวอีตัวตัวเพิดดึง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 เม็ดในเพิดครับดึงเม็ดในดึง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 ไม่ลง <laughs> หรือว่า step การดึงเม็ดในของเราใช้ไม่ได้ผลกับแปะวะ เซ็งวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยแต่ว่าลายก็ยังมาอยู่นะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เอาแล้ว800มึงเก็บแรงไว้ตดตาเชื่อกูถ้าให้กูแค่นี้ จะต้องเก็บแรงไว้แบ่งขี้หวา แล้วโดย นอนอะไรก็ไม่รู้ เอาสั่นดิกดิกปันปลือสั่นดิกดิกอย่านอนดิกดิกสั่นดิกดิกลูกสิบแตกเป็นวายตรงนี้มีอะไรมีอะไรมีอะไร โอ้ย มันจะมาไหมเนาะเฮ้ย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  เราบิ้วเฉยๆบ้างครับไม่ได้มีอะไรหรอกเอาไป50หมุน ปันปลือนี้ ปันปลือนี้ ปันปลือนี้บ้าว แต่เท่าที่เฮียสังเกตนะเบ็ด400ถ้ามันจะจ่ายโหดๆนะครับมันชอบจ่ายตอนที่แบบเฮียใกล้จะหมดอ่ะ พอใกล้จะหมดปั๊บ ขึ้นเบ็ด400ไปปั่นแล้วพอเข้า free spin แล้วแม่งแตกชอบเป็นแบบนี้ประจำเลยนะ แต่ในจังหวะที่เราทุนเยอะแล้วเราตั้งใจปั่นเบ็ด400ถามว่าเข้าไหมเข้าแต่ไม่จ่ายแม่งเป็นแบบนี้ทุกทีเลยเท่าที่สังเกตมา เหี้ยไหม ถอย200ก็มาซื้อก็ได้เพื่อน สวยขอ14นี้ ยังไงเพื่อน สวยงามเพื่อนขอบนหนึ่งทีพอเล็ก มึงได้ยินกูไหมบนหนึ่งทีพอเล็กบนหนึ่งทีพอเล็ก กูไม่เข้าใจเลยว่ะทำไมเวลากูพูดคำนี้ พอกูพูดคำนี้ทีไรไอ้เหี้ยน้องมึงรอตกดำทุกทีเลย เพื่อนๆสังเกตไหมประจำเลยเพื่อนครับ โอ้โห เซ็งว่ะ อีกตัวหนึ่งมาเร็ว เร็วเพื่อน step เหมือนเดิมเพื่อนครับ step ดึงเม็ดในดึงมันลงมาดึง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 โอ้ย10แตกเป็นวายดอกนี้มีลายอะไรหรือเปล่า ขอลายก่อนก็ได้เร็วจะได้เพิ่มช่องเยอะๆลายก่อนอึ๊บ มีคิว สวยช่องเหลือเยอะช่องเหลือเพียบต้องลงแล้วเพื่อนต้องลงแล้วเพื่อนไอซ์อะลามะ ยากไอ้เพื่อนอีก4ช่องเพื่อนเพื่อน ไอซ์อีทอุด มึงมาตา มึงมาตา เฮ้ย เยอะเยอะ พอ ดูนะเดี๋ยวพอกูกดบนดูนะขออีกทีอีกทีเลิกอีกทีเลิก โอ้ยรอบนี้มันให้ พอแล้วบ้างครับมาดูกันที่10ทีคูณ14หน่อย เจ็บคอหมดแล้วเนี่ย ยังไงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง เพื่อนกันนี้เพื่อน เรามันเพื่อนรักกันนี้ เพื่อนกันนี้ อีก3หมุนเพื่อน ลูก10ยังไงมีอะไรต่อเนื่อง อัลละมาอีก2หมุนอีก2หมุน มึงนอนมาทีดิมีเคด้านบนต่อเนื่องเพื่อนครับ ลูก A แตกเป็น Y ยังไงมีอะไรชิงชาบ3อัลละมาเอ้ยสุดท้าย ลูก J ขอ K ช่อง3ไอ้จ่าเอ้ยเอ้ยไอ มีอะไรอีกโอเคแม่งยังก็ได้ทุนคืนว่ะมีกำไร โอ้ย จ่ายยากจ่ายเย็นจังวะเพื่อน อยู่รอกูอยู่ที่เบ็ดไหนวะเนี่ย ต่อเพื่อนครับ เล่นเลยไม่กดแล้ว10ทีคูณ8กูหลอกกูหลอกกูหลอกสเต็ปหลอกสเต็ปหลอก กลายเป็นหลอกตัวเอง กดแบบสลับสเต็ปสลับไปบนต่อเพื่อนครับอึ๊บ สวยสเต็ปสลับมาล่างต่อเพื่อนครับอึ๊บ สวย บนต่อเลยเพื่อนครับสเต็ปสลับอึ๊บ เค เค แค่นี้แหละ12ทีคูณ12ผาง A เพียบเลย A1 เพียบเลยโอ้โหแต่ช่องมันเหลือช่องเดียวลงยากอยู่แล้ว แต่แปะดิไม่นอนมาเลย เพื่อน รออยู่นี้ ประทัดเบาๆยังไงมีอะไรต่อเนื่องลูก A ลูก A ตามด้วย5หมุน อีก6,400 ตามด้วยลูก10ช่อง1 2,800เพื่อนครับยังไงเพื่อนพาพับ แต่มันก็ไม่ได้มีแบบดอกแบบ แตกแบบกระโดดโหดๆไม่มีเลยนะ มาแบบนอมแนมแบบนี้มันครับจ่ายก็คืนทุน อะไรอยู่แบบเนี้ย เซ็งว่ะ โถ่เอ้ย เนี่ยอยู่แค่เนี้ย ได้อยู่แค่นี้จริงๆเลยนะ อู้ ต่อ รอบนี้เฮียจะไปคูณ16ยังพ่อคูณ1ยังไม่ผ่านเลย อาย ยังไงเพื่อนพี่เสกพี่เสกพี่เสก14กว่าพี่เสก4กว่าพี่เสก4กว่าพี่เสก พี่เสก16 16พี่เสก16พี่เสก16อีกที แค่นี้แหละ8ที คูณ18แค่นี้พอนะเพื่อนๆครับ มาไม่ต้องไป20หรอก มายังไงเพื่อน ปางลูกเจมีเคด้านบนต่อเนื่อง ปางยิงฉาบโอเคสวยงาม 6,000 ตามด้วยประทัดกับลูกเอเพื่อนครับ โอเคโอเค 9,000 แล้ว ดีๆเพื่อน ดีๆนะ แค่นี้ดูดิมันไม่ให้จริงๆเพื่อนครับ ปลาจ้องมองหนึ่งมีไหมปลาอัลละมะลงสองอีกสองหมุนสุดท้าย ลูกเคเต็มระบบมันต้องแบบนี้แล้วมึงจ่ายกูบ้าง เฮีย สุดท้าย จบมาให้เพื่อน แถมมาอีก 4,000 พอดีกว่าเพื่อนครับชักจะเหนื่อยกับมันแล้วเนี่ย พอแล้วยัง ทุนเรา 30,000 ใช่ไหม ตอนนี้กำไรกลับมาพลิกกลับมาเป็นกำไร10,000ยังไม่ตายง่ายๆว่ะ400บ้างดิ400ไม่เข้า free spin เลยอ่ะหลายวันแล้วเนี่ย มาลองวัดกันดูสักแป๊บหนึ่งเพื่อนครับ ยังไงเพื่อน คือถ้ามันมานะ เฮียจะไม่กดเลย จะเล่นเท่านั้นแหละมีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละสองแรงอ่างเบาหนึ่ง โอ้โห ลูก A3 มีไหมเพื่อน วายเชื่อมเอ้ยสวยงามโอ้โหเต็มกันเอ้ยลูก A3 A เต็มระบบโอ้โหไปไม่ถึงหลังวะ ยังไงเพื่อน ลงมาดีสองตัวจบๆเลยผางข้าวพันปลือบ่าว J1 ลูกเจลูกเจแต่เป็นวาย อีตัวอีตัวตัว อะไรบักเอ้ยบ้า ยัดแม่โดนกูดีไอ้ยัดไอ้ยัดแม่โดนกูดียัดแม่โดนกูดี แตกนอกบวกเข้าฟรีเป็นอะไรที่มัน perfect animation มันเหมือนกับ bet 200เมื่อกี้เลยเพื่อนครับที่มันแตกนอกให้เราเห็นไหม พอมันแตกให้น้องให้เรามันเข้า free spin ปั๊บพอเรากดตกดำ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เราจะไม่โง่แล้ว เรามีบทเรียนแล้วเพื่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปาง ขอสัก 20,000 จบๆไป มา ดีๆเพื่อน ลูกเค600มึงอย่าจ่ายแบบนี้ไม่เอาเพื่อนปลาจ้องมอง อย่าจ่ายแบบนี้ไม่เอาอย่าหน่อมแนม ปางเฮ้ยลูกเคเพียบเลยขอเคขอเคไอ้จอไปไม่ถึงหลัง มีเจต่อเนื่องเพื่อนๆครับ ลูกเจแตกเป็นวายต่อโอ้โหแต่เอลงมาเป็นแพแบบนี้น่าจะไม่มีลายแล้ว นั่นไง A1 มา ลูก A1 เพื่อน ลูก A1 ลูก A ลูก A ลูก A A A เออ7,600มันต้องแม่นี้เลยบ่าวเออบ่าวเออ เนาะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเหมือนครับบอกไว้เลย เราสายสู้ขาดใจอยู่แล้ว สองหมุน สุดท้าย แต่ก็แตกเบามากเลยนะเป็นเบ็ด400ที่แตกเบามากเพื่อนครับ 19,000เอาตีเป็น 20,000 50 เท่า แต่เมื่อกี้มันจ่ายนอกมา 14,000 รวมกันเป็น 34,000 พอแค่นี้พอแล้ว โอเค เกือบครึ่งชั่วโมงเล่นแปะทีไรนานทุกทีเลยนะเผลอๆแป๊บเดียวอ้อ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงอีกแล้วเล่นแปะนี่เวลาไปเร็วมากเลยเพื่อนครับ โอ้ย โอเคเพื่อนๆครับคิดว่าพอแล้วนะ พอแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปแล้วกันเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน นะ เดี๋ยวไปลงต่อที่ช่อง X1 นะครับลงครบทุกช่องวันนี้น่าจะลงคลิปเยอะเพื่อนครับเพราะว่าว่างวันว่างไม่ได้ไปไหนนะ วันที่ไม่ได้ไปไหนก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับวันไหนที่เฮียลงคลิปน้อยก็แสดงว่าไม่ค่อยจะว่างนะ <laughs> โอเคมั้งครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน นะครับก่อนจากลากันไปฝากติดตามเพจเฮียด้วยนะครับเพจเฮียลิสวิตเซอร์แลนด์นะ โอเคมีแค่เพจเดียวเท่านั้นนะครับชื่อว่าเฮียลิสวิตเซอร์แลนด์ ที่เหลือปลอม นะและเวลาเฮียลงคลิปก็จะลงแค่ YouTube นะครับไม่ได้ลงในเพจไม่ได้ลงใน TikTok Instagram ใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะ ถ้านอกเหนือจากนั้นคือเขาดูดคลิปเฮียไปลงนะครับ โอเคเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดี